เอาเรามาต่อกันนะครับ จะสังเกตเห็นว่าการเขียนโปรแกรมจนมาถึง เดี๋ยวนี้ ยังไม่ได้มีความคิดเรื่องการ encapsule หรือว่าการห่อหุ้ม การห่อหุ้มเนี่ยต้องการอยากห่อหุ้มอะไร กำลังอยากจะพูดถึง อะไรเจาะจงหรือเปล่านะ ใช่ครับ กำลังอยากจะพูดถึงส่วนนี้ พูดถึงการห่อหุ้ม attribute นะครับ เพราะว่า attribute คือส่วนที่ใช้บรรจุ ข้อมูลข่าวสาร นะครับ แล้วทำไมไม่เป็นห่วง method เหรอ method นี่มันคือพฤติกรรม ซึ่งอย่างเช่นเห็นไหมครับ get name มันเป็นการเรียก ขอ data ไปใช้ ซึ่งมันไม่ได้เป็น อย่างเช่น get เนี่ย การเรียก data เนี่ย มันก็คือเป็นการเรียก data ตรงนี้ เอาไปดู เอาไปใช้ ซึ่งก็ไม่มีอันตรายอะไรมากนัก ไม่มีประเด็นที่เราจะต้อง มาคิดเกี่ยวกับมันมากนัก ประเด็นที่เราจะต้องมาคิดเกี่ยวกับมันก็คือมันเกี่ยวข้องกับการ set name หรือว่าการ set data เพราะว่าเรากำลังคิดถึง data ถ้าพอคิดถึง data แล้ว ไอ้เจ้า setter ทั้งหลายเนี่ยจะมีอิทธิพล เพราะว่ามันเป็นตัวที่ set data เข้ามานะครับ ดังนั้นจะมาเป็นห่วงกันประเด็นนี้ ดังนั้นเรื่อง Encapsulation เนี่ย อันนี้คือ attribute ของ class นะหรือเมื่ออยู่ในตอน runtime อยู่ใน method main เนี่ยนะ ตอนนี้นี่เป็นตอน runtime จริงๆ คือเป็นตอนโปรแกรมทำงานจริงๆเนี่ย การ set data ก็เกิดขึ้นตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เนี่ย product 3 name เนี่ย นี่คือ product 3 ได้มา dot attribute ของตัวเอง แล้วก็ set data เข้าไปตรงๆเลย นะครับ แทนที่เราเห็นว่า ดูเอาไลน์ แทนที่เราเห็นว่า เราสามารถที่จะ set name ผ่านทาง set name name ก็เข้าไปเหมือนกัน หรือ set price นะ price ราคาก็เข้าไปเหมือนกัน ดังนั้นตอนมี2ทางเลือกในการกำหนดราคาให้กับสินค้า เช่นกำหนดผ่านทาง attribute หรือกำหนดผ่านทาง method set price ตัว setter ของมัน ซึ่งตัวนี้ก็คือ ใครอยากทำอะไรก็ทำ เพราะว่าคลาสมันถูกออกแบบมาแบบนี้ มัน ดังนั้นใครอยากทำเซตทางไหนก็ทำได้เลย ซึ่งผลออกมาก็คือว่า เรามาสังเกต ซึ่งผลออกมาก็คือ บางคนก็เกิดการ set Data ผ่านทาง Attribute บางคนก็ set Data ผ่านทาง Method ยังไงก็แล้วแต่ในตอนนี้ผลออกมาก็คือแย่ทั้งคู่ นะเพราะออกมาสามารถที่จะเซตราคาที่มีลบได้ ซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้น เอาละเข้าเรื่อง ทีนี้ เราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะแก้ไข ทำให้โปรแกรมของเราดีมากขึ้นนะ อันที่หนึ่งเราสังเกตเห็นว่ามันไม่มีทางเลี่ยง ถ้าเป็นตรงนี้ โอเค ถ้าเป็นทางเนี้ย มันไม่มีอะไรจุดกันกร